That's why I love Nestle Crunch.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับ TNT 82ครับ ซึ่งภายในวันนี้ครับ เราก็จะมาไอ้นี่ครับ อะไรว่าทำอะไรว่าอาหารครับ ท่านผู้ชมครับ เปิดกล่องนี่ โอเค โอเคโชคดีหนึ่งครับ ได้ยามานะ ได้ยานะครับมา11ได้10มา10ครับ โอเคโชคดีไปอย่างนึงครับ จากกำแพงครับ วันนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับ อันนี้เป็นของ ขับตรงนั้นได้แล้วจะไปลองทดลองกับปืนครับ ไหนอัดบอมซูก้า แต่ปืนแรงๆนั่นแหละ sniper shotgun ตามจริงผมจะซื้อทนาย แต่ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ไว้หลังครับไว้ทีหลังนะ จะ ตอนแรกๆผมจะซื้อ นี่ AK ใช่ป่ะ ไม่หน้าตาไม่เหมือน AK ครับ หน้าตามันคล้ายๆ AK ตอนแรกๆผมจะซื้อปืนเนี้ยครับสกาครับ แต่ว่ามันมีปืนโหดกว่า สกาครับ คือ AK ครับ AK แรงกว่า อยากต่อยปักปักปักนี่ จ่าแล้วผู้ชมไม่รู้ ใช้ลูกหาล้างเฮ้ยปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไรเนี่ย ทำไมมันเดินช้าแปลกๆ เฮียนี่เปล่าวะ นั่นไง อืดจังวะ โอเคครับมาอยู่ตรงนี้ครับ เล็งยากกว่านั้นนะ ว่าเล็งยากครับ โอ้โห ลองเข้าใกล้ไหม ยังสไลด์ลื่นเลยโคตรลื่น มันลื่นมากเลย โคตรลื่นเลยคือแบบมันลื่นมากมากนะ แถมยังเสียเกาะด้วย เฮ้ยสกิดบด กล่องยา100 บาท ให้คุมชัดนะ โอเคครับ มาแล้ว นี่อะไร เครื่องดูดฝัดแบบใบนะ EC66GG อะ FBI ครับ FBI FBI ว้าวสไปซี่ ยาด้วยเงิน พี่ปเต นี่คือการขโมยของครับ โอเคเราก็ เราไปจะวันนี้เราจะไปฟาร์มฟันเฟืองครับวันนี้เราจะเอาฟันเฟืองมาให้ได้ครับ วันนี้เราก็มาทำ เราก็มาฟาร์มฟันเฟืองครับ มา บอด ไอ้นี่มันเดินช้าว่ะ ก็หลังพังแล้ว อะไร นี่ไงโอ้โห มันเป็นระบบมากเลย ได้ฟันเฟืองมาหนึ่งแล้ว อุ้ยยา เกราะด้วย ตู้เย็นเนี่ยนะ ให้แค่เงินเนี่ยนะ ไปเลยครับไปเลย มาครับ หมดยังวะ ครับมาตรงนี้มาตรงนี้ ไอ้แม่เป็นบอลแถมเนี่ย ไอ้เป็ด หาห้องหาไอ้ สวิตช์ก่อนนะสวิตช์ไหม สวิตช์หาสวิตช์ก่อนมุมขอบมั้ย ดูมุมขอบนี่ ไม่มีอ่ะ ค่อยแล้วกันนะ ค่อยมากันแล้วกันนะสไนเลย โอ้ยสเลนเดอร์แมน ไม่ไหวแล้วเฮ้ย มันดื้อไหมเนี่ย เอ้า ออกก่อน สามโอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันก็มาบังไง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้าเฮ้ย ไอ้ตัวนี้ไว้ตรงไหนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย อยากไม่มันมีไม่มีขี้เกียจเบื่อ อยากออกไปปะ ออกไปได้ไหม ออกไปแล้วออกไปแล้วอยากออกไป เดี๋ยวนะ ว้าว เอ้า ออกไปได้ ยาเอ้ายาไปได้ อ๋อ ก็ว่าอยู่ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้ มันพาวาร์ปหนีเองครับ ไอ้ตัวนี้มันพาวาร์ปหนี ก็มีประโยชน์นะ ใช้ตัวอะไรเติม ต้องเติม ไม่หนีได้ด้วยเย้เคครับ เรื่องโหด นะครับ โอเคมาต่อยครับ ระเบิดครับ จะปาเล่นทำไม เฮ้ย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  มาครับ วันนี้ผมจะไปเล่นมายากลครับเอ้า วันนี้ผมจะไปเล่นมายากลที่แถวบ้านปากซอยครับ ไปฮารุหาดล้างครับ ไปเล่นมายากลให้ซอมบี้อยู่ครับ วันนี้เราจะมาเล่นมายากลนะครับ นี่ครับมายากลที่ไม่มีระเบิด คือติดมือนะครับอะไรนะครับ ว่าไงวันนี้ผมจะมาแสดง เกี่ยวกับ ชิสบทไอหำ มาทำการแสดง เกี่ยวกับ ระเบิดนะครับ บอกเลยโคตรสุดยอดนะครับ นี่ แหละ ดูมือเปล่านะมันเป็นมือเปล่าใช่ไหมครับ ผมจะฆ่าพวกคุณนะโดยการวางระเบิดมายากลของผม ระเบิดมายากลนะครับ และมีชุดหนึ่งครับ นี่มีอีก แล้วผมก็ฆ่าคุณด้วยครับ โอเคนะครับแล้วมายากลหายไปนะครับ ขี้เกียจใช้มายากลแล้วครับท่านผู้ชม ตื้มดิครับตื้ม มาดิ ไอ้คุณยายแกนี่ มายากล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  What the ผู้ใช้ระเบิดไปเยอะอะไรเงี้ยล่ะ โอเค ป่ามั่วแม่งเลย ป่ามั่ว ฆ่าตัวเองด้วยฆ่าตัวเองทิ้ง อยากเห็นกันตายอีกรอบหนึ่ง ดู หิวได้ไม่เป็นไร ระเบิดสองลูก อยากเห็นการตายอีกแบบนึงเนี่ย แบบเนี้ย นี่แหละเจ้าปะตุยเก ตุยเก มาสิครับ มาดิครับ มีการแบบนี้ด้วยนะ อย่างเท่ อ๋อ มันตอนตายจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมจะมาไว้นะครับ จะไปเล่นมูสีสัวนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ และถ้าเกิดไอ้แบบนี้มันหมดนะครับท่านผู้ชมจะทำยังไง ท่านผู้ชม จะโวยวาย ว่ากูตายมาเล่นไม่มาเล่นใหม่นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่รู้แล้วไม่รู้ว่าไม่รู้ ว่าไอ้เนี่ย พ่อมีห้องลับอีกไหม ทำลายตรงนี้ใช่ อยากทำลายมากเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยรู้แล้ว ท่านผู้ชมครับก่อนปิดคลิปนะครับ ก่อนปิดคลิปนะครับ ว้าว ดาวกระจายนะครับ อย่างเท่ เมื่อกี้อย่างเท่เลยนะครับท่านผู้ชม อยากจะเข้าไปทำลายตรงนี้ ลองดิ มาปาไปเรื่อยๆครับ อาจจะพังก็ได้ครับ ผมมาเล่นเลยผมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย